ที่สนามบินดอนเมืองนะคะกำลังจะเดินทางกันไปที่หลีเป๊ะค่ะ ก็สำหรับเวลาขึ้นเกตของเราก็คือ 5:50 นะคะ เราออกเดินทางกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะต้องรอรถตู้มารับเรานะคะ เวลาประมาณ 9:30
อันนี้เราถึงที่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่ท่าอากาศยานหาดใหญ่
อืม
นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า เราลงมา ลงเครื่องเสร็จออกทางออกเนาะแล้วก็เดี๋ยว รถที่เราจองไว้ หรือว่าทริปที่เราจองไว้อะค่ะ ที่เป็นรถบวกเรือบวกดำน้ำเขาก็จะมารออยู่ที่หน้าเซเว่นส่วนใหญ่จุดที่รับก็น่าจะเป็นจุดเดียวกันหมดนะ ไม่น่าจะเป็นบริษัทไหนก็เนี่ยก็จะเป็นรถตู้มารอจอดรับ
เย้ ตอนนี้เราก็ออกจากสนามบินหาดใหญ่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือปากบาราค่ะ เราจะต้องใช้เวลาอยู่บนรถตู้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ช่วงเวลานี้เราก็ฟังเพลงนอนหลับพักผ่อนกันไปก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือปากบาราแล้วนะคะ โดยเราจะต้องชำระค่าคนผ่านท่านะคะ แล้วก็ค่าอุทยานนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นคนไทยนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ โดยค่าผ่านท่าแล้วก็ค่าอุทยานจะอยู่ที่ 60 บาท ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตั๋วจากทริปเรือที่เราซื้อไว้นะคะ ซึ่งเรือที่ใช้เดินทางนะคะ ก็จะเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะคะ 3 เครื่องยนต์นะคะ ก็จุดแรกที่เราจะพักกันนะคะ ก็คือเกาะตาลูเตาค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะ เราจะต้องยื่นค่าอุทยานนะคะ หรือว่าตั๋วอุทยานให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ เกาะตาลูเตานะคะ จะเป็นเกาะ1ใน3นะคะ ก่อนที่จะถึงเกาะหลีเป๊ะนะคะ ซึ่งจะต้องเดินทางพักแวะอีก1เกาะก่อนที่จะถึงเกาะหลีเป๊ะกันค่ะ ซึ่งเกาะตะลุเตาแห่งนี้นะคะ ได้เคยถูกกำหนดให้เป็นสถานที่ฝึกอาชีพ และกักกันสำหรับนักโทษคดีอุกฉกรรจ์และนักโทษทางการเมืองนะคะ ด้วยเหตุผลง่ายๆเลยค่ะ ภูมิประเทศนะคะ ยากต่อการหลบหนีนะคะ ซึ่งเกาะแห่งนี้นะคะ อยู่กลางทะเลลึกนะคะ แล้วก็เคยเป็นถ้ำจระเข้เก่าด้วยค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้เวลาอยู่บนเกาะนี้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเรือ ในเกาะนะคะก็จะมีน้ำมีไอติมให้เราซื้อทานซื้อดื่มกันเพื่อคลายร้อนระหว่างรอขึ้นเรือด้วย จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวบางคนที่เป็นชาวต่างชาติก็มีการลงแวะพักนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีบ้านของนักท่องเที่ยว หรือที่พักของนักท่องเที่ยวให้อยู่ด้วย เกาะนี้ถือว่าเป็นเกาะสวยมากๆเลยค่ะ ก็หาดทรายทะเลสวยมาก น้ำใสไม่แพ้เกาะอื่นๆเลย ค่ะและแล้วนะคะเราก็มาถึงเกาะที่2กันแล้วนะคะ ชื่อว่าเกาะไข่นะคะ เกาะแห่งนี้สวยมากๆเลยค่ะ น้ำทะเลหาดทรายก็คือดีมากๆนะคะ จุดไฮไลท์ของเขาที่นี่นะคะ ก็คือจุดที่เป็นหินโค้งนะคะ ที่คู่รักจะต้องไปถ่ายรูปที่นี่ให้ได้เลย หลังจากหินโค้งเนี่ยก็จะเป็นมุมที่ถ่ายออกไปนะคะ เห็นทะเลรอบๆนะคะ ภูเขาสวยมากๆเลยค่ะ
กล้องหน้า
สิ้นสุดการเดินทาง 6 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะหลีเป๊ะแล้วค่ะ อยู่กันบนหาดซันไรส์ค่ะ กับที่พัก Sea to Moon นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันเลย เราเดินทางมาที่นี่นะคะ โดยลงที่หาดพัทยานะคะ แล้วก็พี่ที่พักนะคะ ก็จะไปรับเรามาที่ที่พักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องของเรานะคะ โดยที่นี่นะคะก็จะมีห้องเป็นแบบ beachfront นะคะจำนวนทั้งหมด 2 ห้องค่ะ โดยห้องของเราก็คือห้อง B2 ค่ะ signature ของที่นี่เลยก็คือเป็นที่พักติดริมทะเลนะคะ อยู่ที่หาดซันไรส์ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คืออ่างจากุชี่ที่อยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ เตียงเป็นแบบ king size นะคะ ที่นี่ตกแต่งแบบสไตล์ไทยๆนะคะ จะสังเกตได้จากน้องช้างเมื่อสักครู่ที่แพนกล้องไปเจอเลยค่ะ นี่น่ารักมากๆเลย โดยตัวน้องช้างนะคะ ใช้ผ้าขนหนูจำนวน 2 ผืนค่ะในการปั้น แล้วก็มีผืนใหญ่ผืนหนึ่งผืนเล็กผืนหนึ่งค่ะ แล้วก็เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ มีอ่างล้างหน้าค่ะ มีมุมที่เป็นมุมอาบน้ำแล้วก็มุมเข้าส้วมให้ค่ะ ห้องใหญ่มากๆ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือการเดินไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ตรงหัวโค้งของหาดซันไรส์นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง signature นะคะ ที่ทุกคนมาแล้วจะต้องไปชมพระอาทิตย์ตกดินจุดนั้นให้ได้เลย ถึงแล้วค่ะ จุดพระอาทิตย์ตกดินวิวหลักล้านของเรา มุมโค้งนี้เลยนะคะ สวยมากๆ นักท่องเที่ยวนะคะ เริ่มทยอยมาถึงแล้วค่ะ ทุกคนจะต้องมาจับจองที่นั่งนะคะ สำหรับปูเสื่อแล้วก็ชมวิวค่ะ หลังจากชมพระอาทิตย์ตกดินเสร็จแล้ว ค่ำคืนนี้ยังไม่จบลงค่ะ ยังอีกยาวไกล ซึ่งแนว Walking Street ที่นี่นะคะ จะไม่ใช่แนวปาร์ตี้ค่ะ แต่จะเป็นแนวแบบเดินซื้ออาหาร แล้วก็นั่ง drink dinner กันไปเรื่อยๆค่ะ หรือถ้าจะเป็นสายเขียวที่นี่ก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังค่ะ เดินตามถนน Walking Street มาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาโผล่กันที่หาดพัทยาเลยค่ะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ ถ้านึกไม่ออกว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไง ก็นึกถึงพัทยาเลยค่ะ เหมือนๆกันเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราลงเรือนะคะ เวลากลับนะคะ เราก็ต้องมาขึ้นเรือจุดนี้เหมือนกันค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 2 ของทริปค่ะ วันนี้กิจกรรมของเรานะคะ ก็คือไปดำน้ำทั้งหมด 7 เกาะค่ะ โดยทริปของเราเป็นแบบ join trip นะคะ ดำน้ำทั้งโซนนอกแล้วก็โซนในค่ะ ความโชคดีของเราเลยก็คือไม่มีคน join trip แบบไกลๆกับเราค่ะ ก็ไปแบบ private กันเลยสิคะ ซึ่งพี่กัปตันนะคะ จะมารอรับเราที่หน้าหาดหรือว่าหน้าที่พักเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย ซึ่งเกาะแรกของเรานะคะก็คือเกาะหินซ้อนค่ะ โดยเราจะใช้เวลาในการเดินทางจากหาดซันไรส์หรือที่พักของเรานะคะ มาถึงเกาะหินซ้อน โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เราจะยังไม่ได้ดำน้ำกันตรงจุดนี้นะคะ แต่จะเป็นจุดที่พี่เขาให้เราลงไปเซลฟี่ถ่ายรูปคู่กับหินนะคะ การถ่ายรูปยอดฮิตของที่นี่เลยก็คือการถ่ายรูปหน้าเรือ โดยมีหินก้อนใหญ่เป็น background อยู่ด้านหลังค่ะ ขนาดยังไม่ได้ดำน้ำถึงจุดนี้นะคะ น้ำที่เกาะนี้ก็ถือว่าสวยใสมากๆแล้วค่ะ ตื่นเต้นเลยค่ะ ทำให้เราลุ้นเลยว่าถ้าถึงจุดที่ดำน้ำจริงๆแล้วจะต้องสวยสุดยอดแน่ๆเลย มาถึงเกาะที่2กันแล้วค่ะ เกาะนี้ชื่อว่าเกาะไผ่นะคะ แต่เราก็ยังติดใจกับการถ่ายรูปหน้าเรืออยู่ค่ะ เพราะว่าวิวรอบข้างสวยมากๆ จุดนี้จะเป็นจุดที่พี่เขาจอดเรือเรียงกันนะคะ บรรยากาศก็คือดีมากๆ เราจะเริ่มไปดำน้ำนะคะ กันที่เกาะที่3กันเลยค่ะ ก็คือเกาะดงหรือว่าอ่าวกำนันนะคะ มาต่อกันด้วยเกาะที่4ค่ะ ชื่อว่าเกาะลอกลอยนะคะ เป็นเกาะที่น้ำใสมากๆค่ะ เหมาะกับการถ่ายรูปหน้าเรือไม้กับน้ำทะเลใสแจ๋วที่นี่กันเลยค่ะ สาเหตุที่ที่นี่นะคะ เรียกว่าเกาะลอกอยนะคะ ก็คือในสมัยก่อน ชาวเลจะออกไปหาปลายังที่ไกลๆนะคะ แล้วต้องพาครอบครัวหรือภรรยาไปด้วย แต่ตอนที่ออกเรือไปบางครั้งลูกเล็กหรือว่าภรรยาเนี่ยก็ไม่สะดวกไปด้วย สามีก็จะพาภรรยาและลูกๆมารอที่เกาะแห่งนี้ค่ะ ซึ่งระหว่างที่รอสามีภรรยาและลูกๆก็จะขุดหัวกอยกิน ซึ่งมีอยู่เยอะมากในเกาะแห่งนี้ เวลาผ่านไปชาวเลก็จะพูดปากต่อปากกันว่าไปรอกันที่เกาะกลอย ซึ่งก็ผวนมาจากหัวกอยนั่นแหละค่ะ จนเวลาผ่านไปก็เพี้ยนมาเป็นเกาะลอกลอยจนถึงปัจจุบัน ก็ผ่านกันไป4เกาะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วค่ะ ซึ่งเราจะพักทานข้าวกันที่เกาะแห่งนี้นะคะ เกาะนี้นะคะชื่อว่าเกาะลาวีค่ะ เป็นเกาะขนาดใหญ่แต่ไม่มีที่พักนักท่องเที่ยวค่ะ มีแหล่งน้ำจืด มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ หาดทรายสีขาว บริเวณล้อมรอบไปด้วยปะการังค่ะ และยังพบสัตว์ป่าได้หลายชนิด เกาะนี้จึงถูกตั้งให้เป็นอุทยานอยู่ค่ะ
ตอนนี้เรา ที่เกาะ ไป
เกาะ
อันนี้ก็เป็นจุดที่จะให้พักทานข้าวประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำมีของขาย มีข้าวให้ด้วย
มาต่อกันด้วยเกาะยางค่ะ โดยลักษณะทั่วไปของเกาะที่นี่นะคะปะการังก็จะเป็นแบบผักกาดหอมค่ะ ถัดมาก็มาต่อกันที่เกาะหินงามเลยค่ะ ซึ่งหินก็งามตามชื่อเลยค่ะ ยิ่งให้หินเปียกน้ำและสะท้อนกับแดด ยิ่งเพิ่มความเงางามให้กับหินมากขึ้น เห็นสวยๆแบบนี้ก็อย่าเผลอหยิบกลับบ้านไปนะคะ เพราะที่นี่ต้องคำสาปจากเจ้าพ่อตะลุเตาค่ะ ที่สาปแช่งไว้ว่าผู้ใดบังอาจเก็บหินจากเกาะนี้ไป ผู้นั้นจะพบซึ่งความหายนะนานานับประการ จะกลับไม่ถึงบ้าน จะประสบอุบัติเหตุ จะหลุดพ้นจากหน้าที่การงาน จะพบภัยพิบัติที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งก็มีคนเคยลักลอบหยิบไปนะคะ แต่สุดท้ายก็ต้องส่งกลับมาคืน โดยฝากเจ้าหน้าที่อุทยานนั่นแหละค่ะนำกลับมาคืนให้ และมาถึงไฮไลท์สุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ ร่องน้ำจาบัง ประการัง7สี ที่น้ำใสแจ๋วอบอวลไปด้วยปลานานาชนิดค่ะ จะบอกว่าแอบเจอน้องนีโม่ที่นี่ค่ะ น้องตัวเล็กน่ารักมากๆเลย ร่องน้ำจาบังจุดนี้นะคะ น้ำจะค่อนข้างเชี่ยวมาก เจ้าหน้าที่นะคะจะต้องให้เราใส่ชูชีพ และไต่ตามเชือกไปเรื่อยๆ กันเราพลัดหลงลอยหนีออกไปไกลๆค่ะ จบลงไปแล้วค่ะกับกิจกรรมดำน้ำ7เกาะของเราในวันนี้ขณะนี้เวลาบ่าย 2เกือบบ่าย 3แล้วนะคะ เรากำลังจะแล่นเรือกลับไปที่ที่พักของเราค่ะ ไปส่งจุดเดิมเลยค่ะ ที่รับเรามา ก็คือหาดซันไรส์ที่พัก sea to moon ค่ะ กลับมาพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าให้หายเหนื่อยสักพัก เวลาก็เริ่มจะเย็นแล้วค่ะ ใกล้ถึงเวลาพระอาทิตย์ตกดิน มาถึงหลีเป๊ะจะไม่พายเรือคายักชมปะการังก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าจะให้ครบสูตรนะคะ ก็ควรถ่ายรูปสวยๆ พายเรือคายักชมปะการังพร้อมกับชมพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย ราคาค่าเช่าเรือที่นี่ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ สนนราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ200 บาท 2 ชั่วโมง 300 บาทค่ะ แต่โชคดีที่ตอนที่เราไปเช่าพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะ พี่เขาก็เลยเหมาให้เลยค่ะ ก่อนที่ซันเซ็ตจะจบลงแล้วค่อยนำเรือมาคืนค่ะ การพายเรือคายักที่หลีเป๊ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ยิ่งเวลาน้ำลงแบบนี้ยิ่งต้องระวังค่ะ หลีกเลี่ยงการโดนปะการัง เพราะว่าอาจจะชนปะการังได้ ปะการังที่นี่ส่วนใหญ่เป็นปะการังเขาหูกวางนะคะ พายไปก็จะเห็นน้องหอยเม่น เห็นน้องปลาเล็กๆน้อยๆ ที่นี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ที่พายเรือออกไปนิดเดียวก็เจอปะการังแล้ว
ไป เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม
พระอาทิตย์ตกดินไม่ได้มาทางนี้ต้องเลี้ยวโค้งไปโน่น
หนึ่งหลีกหนีปะการัง
อ๋อ โอเคโอเค ทำไมต้องหลีกหนีปะการัง
ดูดิปะการังข้างล่างเลย
ต้องอนุรักษ์ไว้เนาะธรรมชาติที่สวยงาม
ชื่ออะไรนะปะการัง
เขาหูกวาง
อ๋อลองถ่ายลงไปดูดิ
จริงๆไม่ได้มีพิษเนาะแต่ว่าเขาก็จะแบบว่า อนุรักษ์ไว้นี่ต้องถ่ายตรงที่มันมีแสงที่เขา เอาเลย สวยมาก จริงๆข้างล่างจะมีหอยเม่นด้วยนะเนี่ย นี่พระอาทิตย์ที่เราจะไปดูกัน เลี้ยวโค้งไปทางนู้น อย่าให้โดนนะอย่าให้โดนนะ
โบกมือบ๊ายบายหน่อย
จบกันลงไปแล้วนะคะ กับทริป 3 วัน 2 คืนที่หลีเป๊ะของเรา คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของพวกเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าชอบหรือว่าอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย